สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง ทหารผ่านศึกทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องงานรวมพลพบปะสังสรรค์กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ ท่านพลเอกเดชนิธิศ เหลืองงามขำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ให้เกียรติเดินทางไปเป็นประธานในพิธี แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่ประธานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าแล้วก็ ศูนย์ศูนย์สอง อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาด ประธานฝ่ายกฎหมายและยุทธศาสตร์กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าแล้วก็ขอบคุณท่านพันเอกหญิงนงนุชขาวดารา อดีตหัวหน้าทหารพรานหญิงชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยแล้วก็หัวหน้าเล็กแม่เล็กแล้วก็หัวหน้าคัมภีร์นะครับที่ให้เกียรติ เดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้ และลืมไม่ได้ ก็คือประธานการจัดงานนะครับ พลทหารชุติพลหอมกอ ประธานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าจังหวัดชุมพร แล้วก็เป็นคณะกรรมการบริหารงานของกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าอีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับแล้วก็คณะกรรมการ บริหารงานในพื้นที่ตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร นะครับก็ต้องขอขอบคุณ มาณโอกาสนี้ด้วยเพราะว่าจัดงานได้ เยี่ยมมากนะครับ ต้องขอบคุณท่านชุติพลหอมกอนะครับแล้วก็มีพี่น้องทหารผ่านศึกที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเรื่องเล่าจากสนามรบนะครับหลายคนหลายท่านนะครับก็สอบถามเข้ามาบอกว่าโอ้โห เออท่านชุติพลเป็นคนที่ไหนทำไมโอ้โหจัดงานได้ดีมากเยี่ยมมากว่าอย่างนั้นนะครับท่านชุติพลหอมกอก็เป็น พี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับก็เป็น ผู้ใหญ่ที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เคารพนับถือแล้วก็สามารถตั้งกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าแล้วก็เครือข่ายทหารผ่านศึกใน พื้นที่ จังหวัดชุมพร นะครับท่านก็มีความสามารถนะครับในวันที่ผมเดินทางไปถึงนะครับก็ไปพบกับท่านชุติพลหอมกอนะครับท่านก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับมีการทำอาหารมาเลี้ยงแล้วก็ได้พบปะได้ พูดคุยกับคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็มีพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับงานนี้นะครับถือว่า จัดได้ค่อนข้างที่จะเยี่ยมมากดีมากเลยพี่น้องเพราะว่า คือในระหว่างการจัดงานนะครับมันเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าพายุฝนใช่ไหมนะครับเข้ามานะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองที่ผมเดินทางไปออกจากบ้านในพื้นที่แถบภาคกลางเนี่ยฝนมันไม่ได้ตกแต่พอล้อหมุนเข้าไปถึงพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับก็เริ่มมีฝนโปรยปลายลงมาอย่างหนักนะครับพอเข้าไปถึงพื้นที่อำเภอพะโต๊ะเนี่ยฝนก็ตกลงมานะครับ เมื่อเดินทางไปถึงบริเวณจัดงานก็คือสนามหญ้าหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับก็พบว่าท่านชุติพลหอมกอเนี่ยก็ได้ รอให้การต้อนรับอยู่นะครับแล้วก็มีกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรก็รอให้การต้อนรับนะครับทีนี้ ตื่นเช้าตู่นะครับวันนั้น เป็นวันที่จัดงานก็คือวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเริ่มมีพี่น้องจากพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทาง จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ทางด้านจังหวัดแพร่แล้วก็ส่วนกลางก็คือปทุมธานีนนทบุรี กรุงเทพมหานครแล้วก็สุพรรณบุรีก็เดินทางเข้าไปถึงพื้นที่นะครับตอนนั้นฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาอย่างหนักนะครับทีแรกผมคิดว่านะครับอันนี้แง่คิดมุมมองส่วนตัวคิดว่าโอ้โหบรรลัยแน่พี่น้องเอ้ยนะครับเพราะว่างานเนี่ยจัดใหญ่โตมากมีเต็นท์รองรับได้เป็นพันๆนายทีเดียวมีเวทีมีดนตรีมีการจัดระบบแสงสีเสียงเนี่ยไว้เต็มพื้นแต่ว่าฝนมันจะตก นะครับจะทำยังไงนะครับวันนั้นก็เลยถามท่านชุติพลบอกว่าท่านสรุปแล้วท่านได้ไป บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาหรือยัง ท่านชุติพลก็ว่าบอกแล้วครับก็เลยถามว่าแนวตะไคร้กลับหัว ปักดินไหม เออ ทางท่านชุติพลก็บอกว่ายังเลยจากนั้นผมก็ นะครับแนะนำแล้วก็ไปปักธูปนะครับไปปักธูปไปปักตะไคร้ด้วยกันก็ไปบนบานศาลกล่าวบอกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางว่าเออขอเถอะวันนี้เป็นวันรวมพลพบปะสังสรรค์กลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทย จะมีผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงเดินทางเข้ามาในถึงพื้นที่เอออย่าให้มีเม็ดฝนโปรยปลายลงมาเลยนะครับพอช่วงบ่ายๆพี่น้องในพื้นที่จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจังหวัดภูเก็ตจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชก็เริ่มทยอยเข้ามาในพื้นที่ ทีแรกนะครับก็คิดว่าเอ๊ะไม่น่าจะมีใครแต่นะครับ มี มีพี่น้องทหารผ่านศึกของเราเนี่ยเดินทางมา เอาชนิดที่ว่า ไม่มีโต๊ะอาหารให้ก็แล้วกัน แน่ไม่แน่พี่น้องนะครับ เวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาผมก็ขึ้นเวทีนะครับขึ้นเวทีก็ ไปพูดคุยทักทายพี่น้องทหารผ่านศึกแล้วก็บอกเล่าความเป็นมาวัตถุประสงค์ของการจัดงานแล้วก็เล่าเรื่องราวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับก็ยืนอยู่บนเวทีส่วนกล้องเนี่ยก็ปล่อยให้แม่บ้านเขาถ่ายทำก็เลยอาจจะกระท่อนกระแท่นไปบ้างก็ต้องขออภัยพี่น้องมาณโอกาสนี้เพราะว่าผมเนี่ยมันเป็นช่องยูทูบเบอร์พี่น้องนึกออกไหมมันจะต้องถ่ายภาพเป็นภาพรวมขนาดใหญ่ไม่ใช่ว่าเอาแนวตั้งไปจ่อไปจ่ออย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของ TikTok เขาเป็นเรื่องของดาว TikTok แต่ว่าช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะครับมันเป็นช่องใหญ่มีอ่าเขาเรียกว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจติดตามเป็นแสนแสนท่านนะครับแล้วก็มีพี่น้องเข้าไป ชมคลิปทั้งหมดตั้งแต่ เปิดช่องมาเนี่ยประมาณยี่สิบห้าล้านท่านที่เข้าไปชมช่องของผมนะครับเพราะฉะนั้นทุกภาพเนี่ยมันจะเป็นต้องเป็นภาพรวมนะครับต้องเป็นภาพรวมขนาดใหญ่นะครับไม่ไปเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เห็นนะครับมันก็เลยแบบในลักษณะที่ว่า มันจะมีเสียงนะครับมีเสียงแทรกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าผมเดินเข้าไปในกลุ่มของพี่น้องทหารผ่านศึกที่กำลังนั่งรับประทานอาหารกันนะครับแล้วก็บางช่วงบางตอนก็ได้ถ่ายคลิปของท่าน ชุติพลหอมกอกับผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกบางครั้งบางโอกาสนะครับก็ไปหน้าเวทีก็ไปถ่ายทำ ศูนย์ศูนย์หนึ่งกับผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วก็ศูนย์ศูนย์สองใช่ไหมบางครั้งก็ไปถ่ายทำฐานพิการลักใช่ไหมเออฉันเองต้องถูกญาติเธอกีดกันก็ถ่ายนะครับแต่ส่วนมากนะครับส่วนมากก็จะอยู่ในเต็นท์ก็ไปทักทายพี่น้องทหารผ่านศึกหลายคนหลายท่านนะครับก็เดินทางเข้ามามาทักทายนะครับคนนั้นก็ท่านนนท์คนนี้ก็น้องนนท์คนนั้นก็พี่นนท์รวมกันอยู่นะครับนุงนางเพราะฉะนั้นเสียงมันก็เลยมีเสียงต่างๆเนี่ยแทรกเข้าไปก็ต้องขออภัยเพราะว่าการถ่ายทอดในครั้งนี้มันเป็นการถ่ายทอดถ่ายทำในลักษณะของ ถ่ายสดพี่น้อง ไม่ได้ไปทำในห้องอัดนึกออกไหมถ่ายจากสถานที่จริงเพราะฉะนั้น เออระบบเสียงเนี่ยมันแน่นอนชัดเจนเลยจะต้องมีเสียงคนนั้นเสียงคนนี้มันจะต้องมีเสียงแทรก มีเสียงดนตรีมีเสียงผู้คนพูดคุยเนี่ยมันแน่นอนนะครับก็แจ้งให้พี่น้องได้ได้เข้าใจนะครับพอช่วงประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาเศษเนี่ยทางท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพลเอกเดชนิธิศเหลืองงามขำท่านก็เดินทางเข้าไปถึง ส่วนศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็พี่น้องคณะกรรมการบริหารกลุ่ม พี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าเนี่ยก็ ให้การต้อนรับจากนั้นก็เชิญขึ้นบนเวทีนะครับเมื่อทางท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเดินขึ้นเวทีพี่น้องเอ๋ยนะครับช่วงนั้นไม่มีใครคาดคิดมาก่อนทางศูนย์ศูนย์หนึ่งอาสาสมัครทหารพรานอิสระพงษ์ณเชียงใหม่ก็ประกาศกล้องเลยบอกว่าผมมีสิ่งของที่จะให้ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเมื่อท่านเห็นแล้วท่านจะต้องจำภาพนี้ ไปอีกนานเท่านานไว้อย่างนั้นนะครับจากนั้นทางศูนย์ศูนย์หนึ่งเขาก็ได้มอบเสื้อกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยให้กับท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทีนี้สิ่งที่ทุกคนไม่คาดฝันและไม่คาดหวังว่าจะได้เห็นภาพนี้นะครับเมื่อทางอาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่ ยื่นเสื้อให้ทางท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยยื่นมือไปรับจากนั้นพี่น้องเอ้ยนะครับถอดเสื้อตัวเองเลยโชว์ซิกแพคเลยนะครับแล้วก็นำเสื้อของกลุ่มพี่น้อง นักรบไทยทุกหมู่เหล่าเข้ามาสวมใส่แล้วก็ มอบเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งนะครับจากนั้นท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกท่านก็ได้บอกนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินผดุงเกียรติของพี่น้องทหารผ่านศึก จำนวน สามพัน บาทเนี่ยท่านก็ได้บอกได้เล่าว่า แง่คิดมุมมองเป็นแบบไหนมีการไปประชุมกับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังไงนะครับท่านก็เล่าเป็นช็อตเป็นช็อตตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับสรุป สรุปก็คือ นะครับคือเงินผดุงเกียรติจำนวน สามพัน บาทเนี่ยได้แน่นะครับแต่จะได้ในลักษณะที่รัฐบาลก็คือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาผลักมาให้กระทรวงกลาโหมกับสำนักงบประมาณนะครับแล้วก็ทาง สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยให้มาพูดคุยกันหารือกัน ว่าทางกระทรวงกลาโหมมี เรียกงบประมาณไหมเออมีมากมีน้อยมีเท่าไหร่ว่ามาไม่พอไปคุยกับ สำนักงบประมาณ แล้วก็กรมบัญชีกลางใช่ไหมจากนั้นก็ให้ไปคุยกับทาง กองสลาก นะครับข้อมูลมันเป็นแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ที่ผมจะเล่าก็คือพรบเงินผดุงเกียรติจำนวน สามพัน บาทเนี่ยนะครับมันถูกแยกออกเป็นสองส่วน นะครับส่วนที่หนึ่งวางอยู่ที่โต๊ะทำงานของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินเพื่อเซ็นอนุมัติจากนั้นนำเข้าประชุมในสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเนี่ยเขาไปโหวตกันว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือยังไงเออถ้าไม่เห็นด้วยก็จบไปต่อไม่ได้แต่ถ้าเห็นด้วยก็ต้องเข้าสู่อ่าเขาเรียกว่าอ่าที่ประชุมของอ่าสมาชิกวุฒิสภาประมาณนี้ ทางวุฒิสภาเนี่ยเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยนะครับมันก็จบอีกถ้าเห็นด้วยก็ไปต่อนะครับก็นำเสนอให้ พระองค์ท่านนะครับลงปรมาภิไธย ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ก็จะไปในลักษณะนั้นแต่ว่าทางรัฐบาลทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็มองว่าพรบฉบับดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะล่าช้าอาจจะหนึ่งปีสองปีสามปีทำให้พี่น้องฐานผ่านศึกของเราอาจจะได้รับผลกระทบ เพราะผมก็เคยบอกกับพี่น้องฐานผ่านศึกบอกว่ารอก่อน รอก่อนหายใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งตายใช่ไหมนะครับท่านก็คงจะได้ยินบ่อยๆเหมือนกันด้วยเหตุนี้ท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันเป็นวาระเร่งด่วนเป็นภารกิจที่เร่งด่วนก็เลยมอบหมายให้ทางสำนักงาน กระทรวงกลาโหมรับไปดำเนินการขั้นตอนนะครับขั้นตอนขณะนี้ ก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีมติที่ประชุมออกมาตอนนี้เหมือนว่าทางหนึ่งกระทรวงกลาโหม สำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางทางกองสลากเขาก็ อาจจะกำลังพูดคุยกำลังประชุมกันอยู่นะครับก็ยังไม่มีข้อมูลเชิงลึกเล็ดลอดออกมานะครับขณะนี้มันก็เป็นแบบนี้แต่สิ่งที่ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำท่านได้พูดตามที่พี่น้องเห็นตามหน้าสื่อโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็น TikTok เป็น YouTube ก็ตามนั้น นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับผมก็ได้ติดต่ออาพูดคุยกับท่านแล้วก็ทางผู้ใหญ่ในสำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วก็ได้พูดคุยกับศูนย์ศูนย์หนึ่งได้พูดคุยกับศูนย์ศูนย์สอง นะครับคือแนวทางก็เป็นแนวทางตามที่ผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็มีคำถามต่อไปว่าใช้เวลานานไหมกว่าที่จะ ได้เงินจากกระทรวงกลาโหมแล้วก็ กรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณใช่ไหม ทางท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็บอกว่าน่าจะประมาณ สามเดือนสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้นะครับแล้วกลุ่มคนกลุ่มพี่น้องทหารผ่านศึกที่มีสิทธิ์จะได้ล่ะ มีกลุ่มไหนบ้าง ซึ่งฟังฟังนะครับฟังดูมันก็เออทำเองทำเองเหมือนกันทำให้ขณะนี้มีพี่น้องนะครับเข้าไปคอมเมนต์ตามหน้าสื่อโซเชียลต่างๆตามเพจตามเฟซตาม TikTok ตาม YouTube เนี่ยนะครับก็มีความเห็นหลากหลายมุมมองเหมือนกันบางคนบางท่านก็ผมไม่ลบเหมือนกันทำไมผมไม่ได้อันนี้คือกลุ่มพี่น้องทหารผ่านศึกที่อายุต่ำกว่าห้าสิบปีสำหรับพี่น้องทหารผ่านศึกอายุห้าสิบปีห้าสิบห้า หกสิบปีเจ็ดสิบปีถึงร้อยปีเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยมีโอกาสมาคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับเพราะมองดูจากคำพูดของท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะ ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก่อน นะครับอันนี้มันเป็นเพียงแง่คิดมุมมอง นะครับย้ำมันเป็นเพียงแง่คิดมุมมองของ ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกส่วนข้อเท็จจริงมันต้องรอนะครับถามว่ารออะไรก็รองบประมาณ นะครับว่างบประมาณที่ทางกระทรวงกลาโหมเขาจะ ให้สำนักงานองค์การทหารผ่านศึกมาบริหารเนี่ยมันมีเม็ดเงินเท่าใดกันแน่ สิ่งที่ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพูดเนี่ยมันยังมองไม่เห็นตัวเลข ถึงแม้ว่าท่านจะพยายาม ชี้ให้เห็นตัวเลขประมาณสัก หกพันเจ็ดร้อย กว่าล้านประมาณนี้ไหมพี่น้องแต่ว่าอย่าลืมนะ นี่มันเป็นเพียงคำพูดมันยังไม่มีเม็ดเงินนะครับมันอาจจะหล่นโครมลงมาแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึง หกพัน ล้านก็ได้ อาจจะเป็นหมื่นล้านก็ได้ สองหมื่น ล้านก็ได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับก็ก็ฟังก่อนแล้วก็เกาะติดข้อมูลข่าวสารไปเรื่อยๆนะครับเราก็มาฟังกันนะครับ แต่ทีนี้เมื่อมันมีคำพูดในลักษณะนี้หลุดออกจากปากของท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกใช่ไหมพี่น้องทหารผ่านศึกหลายคนหลายท่านก็เกิดกังวลเกิดข้อเคลือบแคลงสงสัยสรุปว่าเราจะได้ไม่ได้กลุ่มไหนจะได้บัตรชั้นสองได้ไหมบัตรชั้นสามได้ไหมบัตรชั้นสี่ได้ไหมกลุ่มไหนที่จะได้กันแน่เออ บางคนบางท่านที่กินบำเหน็จบำนาญนะครับเป็นทหารประจำการในสิบในจ่าในหมวดในร้อยในพันในพลเนี่ยนะครับก็ เขาก็รอแต่ว่าสรุปแล้วนะครับ ฟังพูดก็เหมือนว่าอาจจะไม่ได้ใช่ไหมกลุ่มที่ เขาเรียกว่ามีบำเหน็จบำนาญทีนี้เมื่อตีกลุ่มที่มีบำนาญออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือพี่น้องทหารผ่านศึกที่เป็นหนึ่งอาสาสมัครทหารพรานแล้วก็ พลทหารแล้วก็อสใช่ไหมเออตชดเนี่ยเขาก็มีบำเหน็จบำนาญของเขาอยู่แล้วมันก็จะมีหนึ่งทหารพรานสองพลทหารสามอาสาสมัครมันก็จะเหลือเพียงเท่านี้นะครับทีนี้ ในกลุ่มทหารพรานอดีตทหารพรานเนี่ยแล้วก็พลทหารอดีตพลทหารแล้วก็อสเนี่ยนะครับมันจะมีอายุน้อยๆปะปนอยู่ด้วยใช่ไหมเออ อย่างอายุประมาณอ่ายี่สิบเอ็ดปีไปฝึกแล้วก็ส่งไปชายแดนไปประมาณแปดเดือนกลับมาเขาได้บัตรทหารผ่านศึกกลุ่มนี้นะครับก็ถือบัตรทหารผ่านศึกชั้นที่สี่เหมือนกัน ทีนี้ก็เริ่มกังวลกันแล้วว่าสรุปแล้วพวกผมจะได้ไหมพี่เอ่อต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยมันจะได้ไหมพี่หรือยังไงเพราะว่าฟังจากท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพูดแล้วมันเหมือนว่าเขาจะช่วย กลุ่มเปราะบางก็คือช่วยคนแก่ก่อนนั่นแหละ นะครับหากเปิดใจให้กว้าง ฟังตามที่ท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพูดเนี่ยนะครับมันก็ มันก็เหมือนว่านะครับท่านจะช่วยเหลือคนแก่ก่อนประมาณนี้ แต่ในความเป็นจริงตามที่ผมบอกกับพี่น้องแล้วก็ไลฟ์สดเมื่อคืนใช่ไหมว่า มันยังไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่า มันไม่รู้ว่าทางสำนัก งานกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาจะมีงบประมาณให้เท่าใดกันแน่ตอนนี้นะครับสิ่งที่ทุกคนคาดหวังเนี่ยว่า สามพัน บาทเนี่ยมันจะได้ครบ สามพัน หรือไม่มันก็ไม่แน่มันอาจจะได้ หนึ่งพัน สองพัน สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้มันก็ไม่แน่ นะครับมันต้องรอก่อนพี่น้องนะครับรอก่อนเพราะฉะนั้น หากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับของ pranprichannel โดยผมนนท์นนท์นวินเนี่ยนะครับได้ฟังคลิปที่ผมได้พูดนะครับก็ขอให้เข้าใจตามนี้เนาะนะครับเราก็รอต่อไปแหละพี่น้องช่วยหายใจไว้ก่อนก็อย่าเพิ่งตาย นะครับเพราะว่าถ้าท่านตายเนี่ยท่านไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่ง หมดลมหายใจต้องหายใจไว้ก่อน นะครับ ก็มาแจ้งให้พี่น้องได้ทราบนะครับหากมันมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมผมก็จะนำมาบอกมาเล่ามาพูดมาคุยให้พี่น้องได้ฟังข้อมูลที่ผมนำมาพูดมาคุยเป็นข้อมูลที่ได้รับมาจาก แกนนำกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าแล้วก็สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจริงๆไม่ได้ไปนำข้อมูลคำบอกเล่าจากคนนั้นจากคนนี้จากคนโน้นมาเล่าเพราะฉะนั้นข้อมูลของผมเนี่ย เชื่อถือได้แน่นอน นะครับสำหรับคลิปนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้นะครับก็ต้องบอกว่า ท่านชุติพลหอมกอเนี่ยนะครับจัดงานได้เยี่ยมมากนะครับคือถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฝนนะครับฝนตกลงมาอย่างหนักโปรยไปลงมาอย่างหนักแต่ เออผมแปลกใจว่าทำไมพี่น้องประชาชนพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่ ภาคใต้เนี่ยทำไมจึงเดินทางมาเยอะขนาดนี้หรือว่าท่านชุติพลหอมกอเนี่ยมีมนต์คาถาใดกันแน่ นะครับที่อื่นถ้าเป็นบ้านผมนะครับถ้าฝนฟ้ามันตกลงมาอย่างหนักขนาดนี้รับประกันได้เลย งานล่มไม่มีใครมา แต่ ท่านชุติพลหอมกอแล้วก็พี่น้องคณะกรรมการ จัดงานในครั้งนี้นะครับก็ต้อง ชมจริงๆนะครับชมจากหัวใจของผมจริงๆว่าท่านทำได้ยังไง ทำได้ดีมาก แล้วก็เยี่ยมมากด้วยมีพี่น้องทหารผ่านศึก จากภาคเหนือนะครับจาก แม่ฮ่องสอนจากเชียงใหม่จากเชียงรายจากแพร่จากอุตรดิตถ์พิษณุโลกลงมาจากพื้นที่ทางภาคใต้ใช่ไหมทางยะลาก็มาทางนราธิวาสก็มีปัตตานีก็มาสงขลาจังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุงจังหวัดกระบี่ก็มาจังหวัดภูเก็ตก็มาจังหวัดระนองก็มานครศรีธรรมราช ก็มีแล้วก็สุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชุมพรไม่ต้องห่วงนะครับมากันเยอะแต่เยอะที่สุดจริงๆก็คือจังหวัดพัทลุงนะครับพัทลุงนี่มาเยอะมากนะครับก็ยกความดีความชอบทั้งหลายทั้งปวงของการจัดงานครั้งนี้ให้กับท่านชุติพลหอมกอและคณะทำงาน คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ